สวัสดีครับ ผมรู้จักเพจรับปลูกไผ่ทั่วประเทศนะครับ วันนี้มาขึ้นไผ่ครับ เดี๋ยวไปลงงานปลูกให้ลูกค้าที่จังหวัดเพชรบุรีครับผม
เอาหนอไปแกงเอาหนอไปแกงใช่กัน
<laughs> นะครับดูทางเข้านะครับเละเลยครับวันนี้
ค่อยไปมันจะเลื่อนเฮ้ย
นี่
ค่อยไปมันนี่ก็พ้นแล้วไปค่อยๆไปยังมันต้องเตรียมเลื่อน พ้นแล้วไป
ดูทาง <laughs> โอ้ ถ้าไม่ได้ ไทเกอร์นี่แย่นะครับเนี่ย <laughs>
มันเมื่อกี้
ตอนนี้ถึงแปลงที่จะปลูกแล้วนะครับ จังหวัดเพชรบุรีครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ <laughs> ฝนตกด้วย นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆ โดยรวมก็จะเป็น ดินปนหินนะครับเนี่ย หินแท้ๆเลยนะครับ แต่ฝนตกดีครับวันนี้ นี่ครับทีมงาน ตอนนี้ก็
เพราะว่าเราต้องวนไป
ทยอยเอาไผ่ลงเป็นจุดก่อนนะครับ เพราะว่ารถดูแล้วรถจะเข้า ไม่ได้ครับ
ได้
หินค่อนข้างเยอะครับตรงนี้ <laughs> แต่มาลงตามจุดแล้วครับ เพราะว่าวันนี้รถเข้าแปลงไม่ได้ครับนี่ดูเละมาเลยวันนี้
อยากหลับแต่ไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแต่ไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกู เข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิช้อนแกงอยากโดนช้อนแกงอยากโดน
ไว เกินเกิน เอิญไม่มีครับ ผมเลยตีบทแตก ถามตรงไหนก็ไปแก้กันเนาะ น้องๆหนูๆ
นั่นน่ะ
อร่อยเฉยครับข้าวเหนียวครับเฮียวุฒิ
แล้วชีวิตใช้ง่ายครับชีวิตอะ
อร่อยเฉย
ง่ายนี่หมูไก่หมูไก่
หนู ทุกพี่เลี้ยงดีครับ แห่มาเต็มเลยทำด้วยครับทำด้วย
แบบเช้านี้ก็ ปักไม้หลักก่อนนะครับตำแหน่งที่จะปลูก นี่นะครับไม้หลัก เดี๋ยวเราจะปลูกตามที่เราปักไม้ไว้นะ เดี๋ยวตอนนี้ปักไม้เสร็จแล้วนะ อันนี้เป็น โพลิเมอร์นะครับ เนี่ย เอาลองก้นหลุมนะครับที่เราขุดหลุม พอดีพี่เขาให้ลองก้นหลุมครับเพราะว่ามันช่วย รักษาความชื้นนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆเจลอ่ะเหมือนเยลลี่อะไรเงี้ยปีโป้เจเล่ประมาณนี้ครับ
หลายยี่ห้อเลยกัน
แล้วก็เดี๋ยวเอาลองก้นหลุมที่เรา ขุดหลุมไว้นะครับแล้วก็เอาไผ่ลงตามครับผม นี่นะดูนะ
แล้วก็นมสด
โอ้ นี่นะครับ เผื่อ ลูกค้าคนไหนอยากทำตามนะครับก็ลองดูครับ โพลิเมอร์ <laughs> ดู สวยดีเหมือนกัน <laughs> เอาใส่เลย นี่นะครับอันนี้เป็นโพลิเมอร์ที่เราใช้ นะครับรองก้นหลุมนะครับเนี่ย เนี่ยดู นี่นะครับ เป็นเหมือนวุ้นนะครับช่วยรักษาความชื้นช่วยดูดความชื้นอะไรเงี้ย เผื่อฝนแรงฝนอะไรเงี้ยนะครับ โพลิเมอร์นะครับ จะเป็นคล้ายๆวุ้นนะครับสะสมความชื้นอะไรเงี้ย ฝนตกอยู่นะครับนู่นนะ คงจะมานี่เลยครับดู เดี๋ยวมาดูรากกันนะครับ ถ้าจะแน่นขนาดนี้นะ <laughs> ลงหลุมครับรับเข้าให้กบ โอเค
เสื้อผ้าใส่รถเถอะนี่มีเสื้อผ้าไปบ้านนะ
นี่นะครับ ลงหลุม ตอนนี้ฝนตกนะครับ ทำงานกันไม่หยุดครับตอนนี้ <laughs>
เผื่อนายจ้างจะเห็น
ฝนไผ่ลงเพิ่มครับ
เผื่อนายจ้างจะเห็นใจเพิ่มเงินให้ ใช่ไหมตาถาม
<laughs> ไป
เกี่ยวนายจ้าง
นี่ครับดู
บนโคกอ่ะบนเนิน
เราจะตามติดชีวิตคนหิ้วไผ่นะ ว่าเขาหิ้วกันยังไง
เกงในก็บาดขาด้วย
<laughs> เดี๋ยวก็เดี๋ยวขนมาวางนะครับในตามหลักไม้นะครับ ฝนตกครับตอนนี้ ผมไผ่สดชื่นน่าดูเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้ย ลงหลุมไปแล้วครับหนึ่งต้น นี่เป็นส่วนที่ปลูกไปแล้วนะครับ เดินดู ระยะ4 คูณ 4 เมตรนะครับ นี่นะครับ เป็นแถวเลย นะครับตอนนี้ผมมาทำคลิปส่งให้พี่เขานะครับพอดีพี่เขาไม่ได้อยู่ที่เฝ้าที่แปลงนะครับ พี่เจ้าของนะครับ เดี๋ยวรีบถ่ายก่อนครับเดี๋ยวแสงหมดครับเดี๋ยวถ่ายไม่ได้ นี่นะฝั่งนู้นกำลัง ปลูกเพิ่มอยู่นะอีกประมาณสัก200ต้นครับ เดี๋ยวดูรอบๆนะ บรรยากาศดีนะครับเดี๋ยวดูรอบๆนะดู ภูเขาล้อมรอบเลยครับ ฝนเพิ่งจะตกไป นี่นะครับ ไผ่ซางหม่นนะครับ ระยะ4 คูณ 4 เมตรครับ ดินก็จะเป็นดินแบบดินปนทรายหน่อยๆนะครับ จะมีอยู่มุมหน้าตรงนู้นนะครับจะเป็นมีหินค่อนข้างเยอะครับตรงนู้นนะ แต่ช่วงหลังมันก็จะเป็นดินเยอะหน่อยครับ ดูรอบๆ นี่นะครับรอบๆ อยู่ที่หนองหญ้าปล้องนะครับ จังหวัดเพชรบุรี แต่ฝั่งล่างนู้นอันนั้นพี่เขาปลูกไว้ก่อนนะมีประมาณสัก 70-80 ต้นนะครับนู่นนะ นี่พี่เขาสนใจครับเลยสั่งให้มาปลูกเพิ่มครับ นี่นะเป็นกิ่งตอนนะครับไผ่ซางหม่นเป็นกิ่งตอน เนี่ยตรงนี้จะหินค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ขุดยากพอสมควรครับ ครับดูหินก็เบลอเลยนะครับ ก็ปลูกไปตามพื้นที่ครับ สนใจปลูกไผ่ซางหม่นสอบถามได้นะครับผมรับปลูกทั่วประเทศครับ แล้วก็รับจัดหาไผ่ทุกชนิดนะครับไม้ผลไม้ป่าได้หมดครับ ปลูกตามสั่งครับไม่จำเป็นต้อง4 คูณ 4 3 คูณ 3ครับปลูกตามใจได้เลยครับชอบแบบไหนปลูกให้ได้หมดเลย เห็นนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ที่กำลังปลูกอยู่นะครับตอนนี้ ปักหลักเสร็จหมดแล้วครับกำลังเจาะหลุม ปักหลักเสร็จหมดแล้วครับกำลังเจาะหลุมอยู่ครับ เหลืออีกประมาณ150ต้นครับ แบบนี้เป็นต้นพันธุ์นะครับต้นพันธุ์ไผ่ซางหม่น นะครับรากดีๆเลยครับชุดนี้ ดูนะครับ นะครับ ในมือขุดเบอร์หนึ่งนะครับวันนี้ สนใจปลูกไผ่สอบถามได้นะครับผมรับปลูกทั่วประเทศครับ โอเคครับวันนี้งานเสร็จแล้วครับผมเรียบร้อยครับ